เพื่อนเพื่อนไอเดียเกมจบเกมรถนะฮะ everyone please subscribe and follow me have fun with my video enjoy วันนี้จะมาเล่นรถ Hot Rod นะครับด่านเมืองตาโกของ FBI และ Dragon นะครับผมผมเขียนว่าบักกอนะครับจ้าที่จริงเขาชื่อว่า Dragon นะครับ ตอนแรกผมอ่านผิดเนาะ Dragon มาดูกัน Today I'm gonna play Hot Rod in the City แล้วก็ชินวัตร หมองสดที่ ขอแก้ตัวอ่านชื่อใหม่อีกรอบนึงนะครับหมองสนธินะครับ ขอแก้ตัวนะครับวันนั้นอ่านผิดโทษทีครับ โอเค แล้วก็ผมก็จะมาเล่นนะครับ ผมเคยทำสถิติไว้ได้ที่ สี่พันสองร้อย เพราะตอนนั้นเป็นจะบัตรหมดพอดีเลยจบเลย ที่จริงไปต่อกว่านี้ได้นะ แต่ผมตกน้ำนี่แหละ ถ้าเกิดถ้าเกิดเกมนี้มันไม่มีน้ำนะ ผมพกได้หนึ่งหมื่นไปนานแล้ว แต่มันเป็นด่านเมืองกันเนาะเขาก็ออกแบบมาโคตรยากเลย ไม่คือเวลาลอยผมก็กดค้างแล้วก็แนะนำนะ ถ้าเกิดคุณผู้ชมมือใหม่เล่นเล่นรถดีนะจะแบบไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะ เพราะเกิดมือใหม่แบบว่าเล่นไม่เป็นนะเขาก็จะกดค้างแล้วมันก็จะระเบิดนะ ถ้าเกิดเขากดค้างสามรอบนะ ไอ้รอบที่สองอ่ะ คุณจะเห็นไหมว่ามันก็จะมีไอ้ข้างบนที่มันมีอะไรไม่รู้ใช่ไหมมันมันจะหายแล้วมันก็จะมีควันออกมา ผมก็เลยไม่ค่อยเล่นละ แต่มันก็ไวนะ แนะนำเลือกดึกเพราะมันไวดี แต่เกิดคุณ แต่ว่ามือใบอะ ถ้าเกิดชอบ อ่า ผมไม่ค่อยจะอธิบายอะไรเพราะผมก็เป็นมือเก่าเนาะ เพราะผมก็เล่นเกมรถมานานแล้วผมก็ไม่ค่อยเล่นอันนี้ ก็ผมก็ ไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ ก็ต้องแนะนำเนาะอะไรแหละ ก็แนะนำนะครับว่าให้เล่น พอดูเพราะมันก็ไวดีนะ สำหรับมือใหม่ที่ชอบความไวนะแนะนำรถรถคันนี้หรือว่า rally car นะผมแนะนำผมแนะนำ Hot Rod Hot Rod กับ rally car แต่ถ้าเกิด แต่แต่ว่า ถ้าเกิดรถมันยังไม่เร็วพอแนะนำให้อัพให้มันเยอะๆก่อนนะก็ไม่งั้นน้ำมันมันจะหมดไว เนี่ยผมเล่นแป๊บเดียวสองพันแล้วเนี่ย เกิน นั่นแหละครับ เพราะน้ำมันมันจะหมดไวมากๆเห็นแล้วผมผมกดแค่สองทีนะมันก็ลดไปขีดหนึ่งแล้วอ่ะมันก็เลยมีข้อเสียตรงนี้นะ ก็เลยให้มันเป็นรถไม่ค่อยจุดเด่นสักเท่าไหร่ ป่าป้าปราปาปา ป้าปราปาปาผมเกลียดบัก เอ เอ อู เกลียดเกมนี้ ดู ลาชาบูมันบั๊กเห็นไหมมันบั๊กมันบั๊กมันบั๊กซะเกมกระจอก เอาใหม่นะครับเมื่อกี้มันบั๊กเนาะ อะไรกันครับเนี่ยท่านผู้ชมมันบั๊กอ่ะ โชคดีคุณผู้ชมก็เยี่ยมไปเลยนะครับ เศร้า แต่ก็ยังมีคนดูอยู่นะครับ ที่เป็นแฟน แฟน แฟนคลับที่ยังดูอยู่ตอนนี้นะครับ ก็มีหลายคนอยู่ ช่วงนี้ก็ยังไม่ถึงร้อยเลยครับ ผมก็ต้องเอา Roblox ทิ้งไปก่อน ก็คือยังไม่อัดนะ ตอนแรกผมจะทำให้ถึงหนึ่งพันนะ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้ เยี่ยมเลย แต่ผมก็ไม่รู้จะมี challenge อะไรละ โนโนโนในหน้านานี้นะดูดูดูดาดาดี เดี๋ยวผมจะกลับไปอัด Friday Night Funkin' Friday Night Funkin' อ่ะมันไม่มีเสียงเวลาผมอัดอ่ะ มันก็เหมือนแบบไม่มีอะไรเลยเหมือนเหมือนคุณผู้ชมมาฟังเสียงผมพูดอยู่คนเดียวอ่ะ เหมือนผมเป็นป้า ใน Friday Night Funkin' มันจะไม่ได้ยินเสียงเพลงใช่ไหม เวลาเวลาผมอัดอ่ะ เหมือนเหมือนผมพูดคนเดียวอ่ะลองคิดดูดิ เหมือนผมพูดคนเดียวแล้วก็บอกว่าเพลงนี้มันสนุกมากเลยนะครับผมแนะนำแต่ว่าคุณผู้ชมไม่ได้ยินเสียงเพลง นั่นแหละครับ มันก็ทำยังไงไม่ได้เพราะผมต้องอัดใส่หูฟัง ถ้าเกิดผมถอดหูฟังมันจะเกิดอะไรขึ้นเหรอ คุณจะได้ยินเสียงบ้านผมก่อสร้างบ้านผมทับนู่นทับนี่ทับด้านล้างจานถูบ้านอะไรต่างๆนานานะแต่ตอนแต่ตอนเช้าเช้าเช้า วันนี้ผมทำสถิติใหม่ ใครตื่นเช้าเหมือนผมปากผมเคยตื่นตอนตีห้ามาเล่นเกมตื่นตื่น พ่อผมตื่นตอนตีห้านะผมตื่นพร้อมกับพ่อเลยตอนนั้นแต่ผมก็ยังหลับต่ออยู่นะ แต่ผมก็ตื่นตอนตีห้ากว่า ไม่รู้ตื่นไปรับแป๊ะอะไรเนี่ยสมองก็สั่งให้ตื่นแล้วผมก็ตื่นเนี่ย วันนี้เป็นวันที่ดีมากเพราะผมทำสถิติใหม่ ผมตื่นตอนเจ็ดโมงสี่สิบเก้าเป็นเรื่องที่ดีหรือไม่แต่เมื่อคืนผมหลับห้าทุ่ม นั่นแหละผมก็ไม่ค่อยมีอะไรจะพูดแล้วนะเพราะอัดคลิปเกมรถเยอะเกิน มามามาปะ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  ใครที่บอกว่าจะให้ผมเล่น The Mimics นะใน Roblox บอกเลยว่า ผมไม่เล่นแล้ว ไม่ใช่ผม ไม่ใช่ผมไม่ไม่ได้กลัวนะอันนี้ผมพูดจริงอ้อยไม่ได้ไม่ได้อันนี้ผมแบบไม่ค่อยได้กลัวนะแต่มัน อ้อยเลย แต่มันโคตรแหลกเลยนะก็คือแบบเข้าทีเดียวคือผมค้างเลยจะบอกให้ผมก็เลยไม่ค่อยจะอัด ปั๊บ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 สอดตระดับ ปั๊บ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  อ๋อชิต เห็นไหมว่าน้ำมันมันจะหมดแล้วผมบอกแล้วมันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แต่มันก็ ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บ ปั๊ม ปั๊ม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 ปั๊บปั๊บ ปั๊บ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  แต่ละครับท่านผู้ชมนะครับผมก็เศร้ามากๆเลยครับตอนนี้ แปดโมง ชิต ชิต ไม่ได้คุยแบบ อืมมีคนออกไปหนึ่งคน What the flick อ๋อหัวหน้าแคนมันจะเป็นสีทองนะครับท่านผู้ชม มีคนชื่อว่าไอ ฟูเซโดบ้าอยู่ไหนแล้วดี ไทย โดป้าดีหรือเปล่าอ่านอังกฤษไม่ออกน่าจะใช่นะครับ แต่มาว่า ผมก็เล่นบัตรแดงสักบัตรหนึ่งนะครับ อันนี้ไม่ได้โกงเลยนะมันดัดเบิกนะมันดัดเบิกนะมันดัดเบิกนะ มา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  มามามา ผมเล่นแบบตั้งใจนะครับ เอาเฮ้ยผมตาย <laughs> กดผิด ปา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 เบลล subscribe me to share ลินซับกดตามไปถึงสามร้อยซับนะครับตอนนี้ผมรู้สึกเศร้า ผมกำลังจะเป็นโรคซึมเศร้าหรือเปล่าไม่ใช่แล้ว วันนั้นผมไปหาหมอฟันใช่ไหมแล้วผมก็ ปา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  ปาปาปา ปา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  นั่นแหละครับแล้วผมก็ แล้วผมก็เป็นไข้เพราะคุณหมอ ไหนบอกคุณหมอใจดีไง เป็นคำหลอกลวงนะครับว่าคุณหมอใจดี ตอนนี้ผมทำฟันเขาทำเจ็บชิบ เขาบอกคุณหมอเป็นคนดีไปทำร้ายเด็กว้าวเป็นคำที่โคตรหลอกลวงเลยครับ หลอกลวงผู้บริโภคนะ อยากกระดึกฟันผมออกเลยตอนนั้นแบบ สว่านอยู่ในฟันผมประมาณสิบอันไม่ใช่แหละ นั่นครับสว่านอยู่ในปากผมประมาณพันล้านแปดแสนอันแล้วครับแล้วผมก็ ปุตตฟลิก เหมือนมีผมคนเดียวอยู่ในห้องหมอฟันแหละ แต่ก็มีคนหนึ่งนะแต่ว่าเขาออกไปก่อน ปอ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  เจ็บใช่ รู้แล้วว่าผมจะเล่นอะไรดี เป็นด่านที่ผมไม่ค่อยได้เล่น แต่ก็อยากเล่นอยู่ โอ้อาเบนยู ไม่ใช่ please ป๊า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  ต้องใช้ลูกคดีนะครับ น้ำมัน เฮ้ยไปเกินไปเกิน ปากไปหนึ่งที โอ้ดิวเลกเกอร์ครับดิวเลกเกอร์ครับดิวเลกเกอร์ครับใช่แล้วอันนี้ผมไม่ได้เล่นนานมากเลยไอ้ด่านนี้ไปสองสามเดือนเลยนะ มันไม่สุ่มมาให้สักทีนะครับผมก็เลย ไม่ได้เล่นนานเกินเอาไอ้นั่นมันไม่ตายเหรอคนที่มันชื่อว่าโถโอ้ยโอ้ยโอ้ย โกงด่าเมื่อกี้เกือบตายแล้วงงโงงงแล้วโอ้พยายามให้ด่านสุดท้ายมันเป็นเก้านะแต่ผมก็ยังทำไม่ได้ ผมกำลังจะทำให้พ่อผิดหวังเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ปั๊บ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  แล้วผมก็ตายอีกแล้วสาร ผมควรใช้อะไรดีผมก็ใช้ไอ้รถไอ้รถกระบะก็ไม่เป็นแล้ว ผมใช้เป็นนะบอกเลยมันแน่นอน แบบอืมไปอย่างไวสกุตตัดตุสกิตตัด แล้วผมทำอะไรอยู่ เดี๋ยวผมกำลังจะทำไปลงไปด้วย Let's go แล้วผมมาเล่นรถอะไรอ่ะต่อ subscribe me to share เลยซับกดตามจึงสามเลยซับนะครับ มัม ปั๊บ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 เฮ้ยเฮ้ย ไม่สำเร็จ นะครับ ผมต้องลองดูแล้วแหละพอ ผมทำไม่เป็นอยู่ดีแหละ ผมอาจจะอัพดอยนะครับเพราะผมทำไม่เป็น เนี่ยมันทำยังไงวะเนี่ย นี่ไหม แล้วก็ฟึบ เอาลืมไปอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วรู้แล้วแบบ กดค้าง แล้วก็เอาขึ้นแล้วก็บายีเออโหได้สักทีให้ตายเถอะบัดจิ้ว ป๊อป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  มันก็ยังช้าอยู่ดีไหม จะลองทำอีกรอบนึงครับ เอ้าฟัตเตอร์ฟลิกทำไม่ได้แล้วเอาไป เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วผมจะทำรอบเดียวไม่ได้เลย อ๋อมันต้องทำก่อนที่ไอเวลานั้นมันยังไม่หมดใช่ไหม เออ มันต้องอย่างนี้ดิเฮ้ยกี่กูดไปไปไป let's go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  ในที่สุดผมก็ใช้เป็นนะครับท่านผู้ชม อยากจะลองหิ้วไอ้ไม่ใช่ ลองให้ What วันนี้นะครับ เงินเงินห้าร้อยที่ผมต้องการมันไม่ต้องการ และตอนนี้มันกำลังจะพังขายไปหมดเลยหลอไปซะหลอบหลอบเลยเลยหลอบันหลอบันที่จริงผมว่าอัดตอนเช้านะแต่เมื่อคืนลืมอัดเฉยเลย งง โอ้ ตอนนี้นะครับเพชรนะครับไม่เหลือแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้เพชรผมกลายเป็นปุ๋ยไปแล้วนะครับท่านผู้ชม ตอนนี้ผมกำลังจะทำให้ตุนแบบแบบ อะไรครับ เพชรผิดหวัง พอแล้ว และเกิดผมไม่มีตังค์แล้วผมจะซื้อมาทำแปะอะไรวะเนี่ย เด็กพันล้านได้คิวเป็นไง Let's go ปล่อยไป ปล่อยให้ไกล อ้าวเฮ้ย กดผิด อ้าเดี๋ยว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 ผมจะกดครั้งเดียวไม่ได้ แนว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 โอ้ยอะไรกันครับเนี่ยถ้าเกิดผมกดไม่ได้ผมจะไม่เลิก อ้อย โอ้ยผมกดผิด ทำไมมันแบบ ทำไมมันออกเรียนมาแบบกดโคตรยากเลยวะเนี่ย เอวไม่ได้ เอ้ย what the flick dude what the flick dude กี้ซับแซก what the flick ผมไปเล่นละ ไม่ อืม ผมจะเลิกเล่นไอ้รถบาร์ดีแหละ บ๊ายบาย Thanks for watching. Please subscribe and follow me have fun. Bye bye video enjoy. Bye bye. Subscribe me to share it sub กดตามไปถึงสามเลย sub นะครับ แล้วก็เข้ากลุ่ม Hockey แอล ดี ได้นะครับ Goodbye.